ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
เซนครับ Official
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เมื่อกี้ฉันนอนอยู่บนเตียงนี่ เอ๊ะ ที่นี่ฉันไม่เคยเห็นเลย
จงตามรอยไฟไปซะ
เอ๊ะ เสียงใครอะ ตามรอยไฟไปเหรอ บ้านะ ขอลองตบหน่อยนะ โอ้ย โอ้ย นี่มันชีวิตจริงนี่ อีบ้าเอ้ย แล้วประตูด้านหลังนั้นมันคืออะไรอะ ถือว่าตามรอยไฟไปก่อนแล้วกันนะ ที่นี่แปลกชะมัดเลย ร้อนก็
เบื่อจังแฮะเมื่อไหร่จะมีเด็กที่ผูถูกเลือก
คุณหมออีกา
เอ๊ะ
คุณ คุณตายไปนานแล้วนี่
เออจะพูดยังไงดีฉันตายไปนานแล้วก็จริงแต่ว่าฉันก็อยู่ที่นี่
คุณหมออีกาครับ
เออว่างยังไง มีอะไรเจ้าผู้ถูกเลือกนี่แกเป็นผู้ถูกเลือกนี่นะเอาอย่างนี้นะฉันจะอธิบายง่ายๆเลย
ผมเป็นผู้ถูกเลือกเหรอ
อ่าใช่
ผู้ถูกเลือกอะไรกัน
ผู้ถูกเลือกยังไงเจ้าไม่ดูก็ไม่เข้าใจเหรอเนี่ยมึงก็เหมือนซูเปอร์แมนที่ได้แบบพลังอะเอาละเอาละฉันจะอธิบายรอบสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆฉันคือหมออีกาดำอย่างที่แกว่านั่นแหละฉันตายไปนานแล้วและคือมีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันจะบอกคือไอ้ศูนย์เก้าหกอะมันโผล่มันแล้วแกเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปแกต้องไปจัดการกับมันเข้าใจยังเดี๋ยวฉันจะให้พลังแกในสามสองหนึ่งฮะ
ศูนย์เก้าหก
เอออะไรอะ
ให้ผมไปสู้กับตัวบ้านั่นน่ะนะ
เออใช่ดิ
ให้ตายผมก็ไม่เอาหรอก
เอ้ยขอร้องเถอะนะช่วยฉันหน่อยสักครั้งในชีวิตเถอะ
ก็ ก็ได้
เอ้ยขอบคุณมากเลย
ผมจะช่วยโลกนี้ไว้เอง
เอ้ยเอาวะ
ผมต้องทำอะไรบ้างเหรอ
เอออย่างแรกนะแกกลับไปโลกตัวเองแล้วก็ไปฆ่ามันแค่นั้นแหละจบ
พลังจากตัวคุณ
อ่ะพลังฉันก็ให้ไปละ แกดูทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ซะถ้าแกชนะมันได้แกไม่ต้องมาอยู่แบบฉันเลย
ผมจะแก้แค้นให้คุณเองคุณหมออีกา
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ไม่ว่ายังไง
ฉันจะจำได้ไปเกิดสักทีหนึ่ง
ผมจะช่วยโลกใบนี้ไว้
โอ้โหพูดเหมือนพาสุโล
เอาพลังไปสินะ
ใช่แล้วเอาไปเลย
อันนี้ใช่
เออ
อันนี้ใช่ไหมคุณหมออีกา
ใช่แล้วฉันจะบอกทริคดีๆให้นะถ้าใกล้ตายแล้วหนีเลย
ครับ
อ่ะตามนั้นแหละ
ผมจะทำให้สำเร็จให้ได้เลย
เออถ้าเจอถ้าใกล้ตายแล้วหนีนะอย่าทำเหมือนฉันนะถ้ามาสู้
ขอบคุณพลังของหมออีกามากเลยนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
และผมจะแก้แค้นให้คุณให้ได้เลย
โอ้ขอบคุณมากแกได้เป็นเด็กดีใช่ไหมครับอ๋อมาเจอกัน
ไว้เจอกันนะครับ ปวดหัวใช่ไหมเลยฮะ อ๋อ กลับมาแล้วสินะ โลกของฉัน โอ้ย ทุกอย่างคือฝันไปสินะ <laughs> บ้าเอ้ยฉันก็ตกใจหมดเลย คุณหมออีกาจะมาเรียกคนอย่างเราทำไมนะ คน คนอย่างเรามันทั้งอ่อนแอ ทั้งสู้คนก็ไม่ได้ทั้งทำอะไรก็ไม่เป็น ตลกแฮะ ออกไปหาอะไรกินดีกว่า คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย สงสัยน่าจะออกไปหาอะไรกินแต่เช้าแน่เลย เฮ้ย บ้า ทำไม ทำไมร่างกายฉันถึงเป็นอย่างนี้ บ้านะ ถอด ถอดถอดไม่ได้ โถ่เว้ยทำไมหน้ากากถอดไม่ได้วะเนี่ยอย่าบอกนะเอ๊ะ มันไม่ได้ฝันไปสิ มันไม่ได้ฝันไปแน่นอน ทุกอย่างคือความจริง คุณหมออีกาพูดถูกทุกอย่าง เรามันเป็นผู้ถูกเลือก ผมอยากรู้ว่าผมจะกลับเป็นคนยังไงคุณหมออีกาไม่บอกผมด้วยบ้าเอ้ยยังไงก็เถอะ ต้องใช้ร่างนี้ไปก่อน เราต้องรีบออกไปสู้กับมันก่อนคุณแม่จะกลับมา อุปกรณ์นี่ไง ออกไปเลยกันนะ โอเค ปาก โอเคเรียบร้อยหมด เอาล่ะแค่นี้ก็ปิดปกปิดตัวตนได้แล้ว เอาล่ะ คุณปู่ครับ เดี๋ยวผมมานะ ผมต้องออกมาทำภารกิจก่อน มืดจังเลยฮะ อาวุธอะไรฉันก็ไม่เอามา ฉันนี่มันสะเพร่าจริงๆ ยิ่งเดินทางมาโคตรไกลเลยถ้าไม่ได้ร่างหมออีกาช่วยไว้นะฉันคงหิวตายไปพอดีเออ โอ้ถึงแล้ว รีบไปก่อนดีกว่า น่ากลัวฮะ อย่านะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันคือหมออีกาเลยนะเฟ้ย อย่านะ นี่สินะ ศูนย์มืดที่โดน เอส ซี พี ฆ่าตาย น่าสงสารจังฮะ เอ๊ะ ตรงนี้มีคีย์การ์ดเลเวลสามด้วยนี่ แปลว่า น่าจะมีคนหนีออกจากที่นี่ได้แล้วคนนึง เอาไงเอากันวะเฮ้ยต้องเข้าไปสินะ มีคนตายด้วยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้หมออีกาทำไมต้องเลือกฉัน เฮ้ย จะกลัวไม่ได้ฮะเอาล่ะเข้าไปเลยมีคนตายจริงๆเลือดกองเป็นพนุงเอ้ยปืน เฮ้ยบ้าเอ้ยมีคนตายมาอีกสองคน โอเคต้องใจเย็นๆไว้
ช่วยฉันด้วย
ไมกี้เราต้องใจเย็นไว้
ช่วยฉันด้วย
ใจเย็นไว้
ช่วยฉันด้วย
คนนั้นยังไม่ตายนี่คุณครับ ด็อกเตอร์
ช่วยฉันด้วย
เป็นไรไหมเนี่ยครับ
ฉันบาดเจ็บนิดหน่อยนะ แก อย่าเข้าไปเด็ดขาดเลย เข้าไปแกอาจจะถึงตายได้หนีไปซะเจ้าเด็กน้อย
ผมอะนะ เป็นถึงหมออีกาดำเลย ผมจะไม่หนีเด็ดขาดเลยผมจะช่วยทุกคนที่นี่ให้ได้เลย คาริน่าคุณด็อกเตอร์คาริน่าครับยังไหวไหมเนี่ย เงียบอย่างนี้ไม่น่าจะไหวแน่เลย คุณน่ะ พอไหวใช่ไหม
ฉันพอไหวอยู่แต่ เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว หนีไปซะเจ้าเด็กน้อยเอ้ยแกทำอะไรมันไม่ได้หรอก
คิดว่าผมจะยอมเหรอ คุณด็อกเตอร์คิม ด็อกเตอร์คิม ไม่นะ
ไอ้บ้าเอ้ยฉันยังไม่ตาย
อ้าว บ้าด็อกเตอร์คิมอย่าทำให้ผมกลัวอย่างนี้ดิ
แกรีบเอาบัตรในตัวฉันและรีบเข้าไปฆ่ามันเดี๋ยวเลยก่อนที่มันจะ ออกไปฆ่าทุกคน
ได้เลยด็อกเตอร์คิม บัตรเลเวลสี่ ขอมาด็อกเตอร์คิม ไหนมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้เลยให้ผมเข้าไปสู้ยังไงด็อกเตอร์คิมบ้าเอ้ย
ฉันก็ไม่รู้
ด็อกเตอร์คิมครับแข็งใจไว้ดีๆนะ ผมจะ ที่นี่ไม่มีอะไรเลยฮะ โทรศัพท์ก็ไม่เอามาไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยคอมพิวเตอร์ขอให้ติดเถอะนะ ไอ้ วิจัยแต่ศูนย์เก้าหกกันทั้งนั้นเลยวะเนี่ย แบตเตอรี่ โอเค เอาอย่างนี้กันนะต้องต้องคิม ขอกินแก๊ปก่อน เอาล่ะ บัตรเร็ว โอ้ยไม่ก็ฉันไม่กล้าเข้าเลย ดีไงแล้วก็ยิงแม่งอย่าเข้ามานะไอ้ศูนย์เก้าหก เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เลยละกัน ตายซะเถอะ อืม ไอ้บ้าที่เป็นอึดใช่ไหมเลย มีสามแม็กแล้วนะเว้ย ดอกเตอร์คิม ผมสู้มันไม่ได้เลย
วิธีการสู้กับมันนะใช้ปืนไม่ได้หรอก
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกวะเนี่ย
แกเป็นถึงหมออีกาดำ ทำไมแก ไม่ใช้น้ำยาที่แกทำขึ้นมาล่ะ
น้ำยาเหรอ น้ำยาผมจะมีน้ำยาที่ไหนล่ะ
ลองดูในตัวแกสิ
ในตัวเหรอ เอ๊ะน้ำยาเนี่ยนะ
ไม่ใช่ก็ต้องใช่แหละ
ผมจะสู้กับมันได้เหรอ
ต้องได้สิลองดูสิ
เอ๊ะไปไหนแล้วอ่ะ นั่นไงไอ้เจ้าบ้ามันมาแล้ว อย่าอย่านะ นี่ มันไปไหนแล้วนะ กระสุนเหลือแค่ บ้าเอ้ยเหลือแม็กสุดท้ายแล้วนี่ นี่ ตายฉันเถอะนะ ไอ้เจ้าบ้า เอ๊ะ ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ เฮ้ หรือตายแล้ว อ้า ไม่ยังไม่ตายมันยังไม่ตาย อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันเป็นถึงหมออีกาแล้ว บ้าแม็กหมด หายแล้วเอานี่ไปกินน้ำยานี่ ตายเถอะนะ ตายเถอะนะ ตายเถอะขอร้อง ไม่นะ ไม่นะ น้ำยาก็ทำอะไรมันไม่ได้เหรอ อย่า อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ผมคนเดียวคงสู้ไม่ได้หรอก หนีก่อนแล้วกันเอาละดอกเตอร์คิมเราจะหนีออกจากที่นี่กันนะ
ไปเลย
ตามผมมาเลย
ได้เลยฉันตามอยู่
ไปครับด็อกเตอร์
อ้อยฉันติดอ่ะ
แล้วก่อนประตูจะปิดด็อกเตอร์ช่วยผมหน่อยเถอะนะ
ฉัน พยายามอยู่
มานี่มานี่มานี่
พยายามเออ
ด็อกเตอร์ครับมันไม่ใช่เวลามานอนนะเฟ้ย
ฉันไม่ได้ง่วงเว้ย
ทางนี้ครับด็อกเตอร์ทางนี้
พยายามอยู่ขาฉันเจ็บ
เฮ้ด็อกเตอร์เดินไหวไหมเนี่ยโอเคยังเดินไหวนะ
เออ พอไหวอะนะ
ตามผมมาเลย
ไปไปเร็ว
โอเค let's go เร็ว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 ว่าด็อกเตอร์เดินไหวใช่ไหมเนี่ย
เดินไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ ไป เร็วก่อนมันจะค่ำ
บ้าเอ้ยติดใครวะเนี่ย
ออกมา
ไอ้ด็อกเตอร์นี่ออกไปหน่อยดิ
โถ่เว้ย เหนื่อยใจชะมัดเลยแฮะ
ติดอ่ะแกจะบ่นทำไมวะ
มาไปด็อกเตอร์คิม รีบกลับบ้านกันก่อนแล้ว คนอื่น เขาต้องตายเพราะไอ้บ้านั่น ครั้งหน้าผมจะไม่ปล่อยไว้ไว้แน่ กลับมาเถอะ